สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ช่วงนี้ยายวัลย์ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะคะ คิดถึงเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ วันนี้พามาดูบรรยากาศ ตามท้องไร่ท้องนาค่ะ ข้าวที่หว่านไว้นะคะ กำลังเขียวค่ะ แต่ก็รอน้ำอยู่ค่ะ น้ำไม่ค่อยมีค่ะ บรรยากาศถ่ายมาให้เพื่อนๆ ทั้งต่างชาติต่างประเทศนะคะ ทั้งบ้านเราดูทางอีสาน ไม่มีฝนนะคะ ข้าวรอน้ำอยู่ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาตรงที่มีก็นิดหน่อยนะคะ ไม่ทั่วถึง ค่ะ บรรยากาศทั่วไปตามท้องไร่ท้องนา จะหกโมงแล้ว จะหกโมงเย็นแล้วนะคะ บรรยากาศ อย่างนี้ชวนให้คิดถึงบ้านนะคะ สำหรับคนอยู่ไกล ข้าวกำลังสวยค่ะ ถ้าน้ำมาอีกหน่อยนี้ก็พอดีเลยค่ะ ข้าวหวานนะคะ เป็นข้าวเจ้า บาง บางที่ก็เหลือไว้ว่าจะลองดำดูนะคะ ส่วนมากก็จะหว่าน บรรยากาศทั่วไปตามนาของเราทุ่งนาของเรา มาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ อย่างน้อยก็หายคิดถึงกันนะคะ บรรยากาศชวนให้คิดถึงค่ะ สำหรับคนที่อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศ ปลูกพริกนะคะ ปลูกพริก ตามสวนเล็กๆน้อยๆนะคะ สารบ้านเรามีมะระด้วยนะคะ มะระ ต้นมะระค่ะ ลูกก็เป็นเยอะค่ะ พอดีเก็บไปแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆมาชมกันบรรยากาศ อีสานบ้านเราค่ะ ตอนเย็นๆนะคะ ตอนเย็นๆ มีลมแต่ฝนไม่มีค่ะ ฝนก็ผ่านไปแล้วก็ น้ำยังเต็มโอ่งอยู่ค่ะ ตามบรรยากาศฝากติดตามด้วยนะคะ ทุกท่านทุกคนขอบพระคุณมากค่ะ